นี่นะคะเห็นรถจ่าเอ็มนะคะ FC เห็นรถจ่าเอ็มแล้วก็รถของแมวดำหมด นี่นะคะใช่รถของแมวดำจริงๆนะคะเพราะว่ามาด้วยกันเนาะ แล้วก็ขบวนด้วยกันนะคะ
ไม่พอดี กินจะเสียใจ
นี่นะคะนี่เขาให้ถ่ายนะคะแม่ถิ่นก็มาถ่ายที่นี่
เดี๋ยวถ้ากินแล้วคิดถึงทำไงอ่ะ
โอ้ส้มตำเขาก็ให้เด้ถ้าจะเอาก็เอา ส้มตำอะไรเขาก็ให้เด้
ต่อคิวนานไง
มาค่ะ
อ่ะทำไมไม่ขึ้นรถตู้อะ
ตามไปกินถึงเซกาเลยงานนี้
ก็มันเต็ม
เต็มที่ไหนยังว่างอยู่
บอกว่ามันเต็มก็เลยไม่ขึ้น คุณอนุวัฒน์ก็เลย
อันนี้เราอยู่กับ
สาวปานเรียกก็ไปเลย
กลุ่มแม่บ้านทำข้าวจี่นะคะ
นี่นะคะ โอ้
ทางด้านนู้นก็มีน้ำนะคะมีน้ำแจก
มีน้ำมีหลายอย่างนะคะ โรงทานที่นี่นะคะเขามีพระ ใหญ่มากเลยเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูน้ำไป
นี่ก็จะมี
มา
ไป
เอาน้ำเด้อมาเอาน้ำ
หลายคนมากเลยนะคะแถวเราเนาะ
บุญนะคะเด้อ
โอ้ นี่นะคะ มาแล้วมาแล้ว
ส้มตำสกลนครเหรอ
ส้มตำก็แซ่บส้มตำก็แซ่บ นี่นะคะส้มตำก็โอ้โห มีส้มตำอร่อยอร่อยนะคะ
นี่ค่ะ น้ำเยอะค่ะ
นี่น้ำอะไรนี่แอน
น้ำฮะ
น้ำแดงโซดาบอก
น้ำโอ้มีหลายน้ำเลย มีหลายน้ำเลยตอนนี้ก็น้ำนะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่เอากาแฟนะ ฝั่งนี้ก็มีเยอะนะคะฝั่งนี้ก็มีเยอะ
เยอะเยอะเยอะ นี่ไงนี่ไง
โอ้ฝั่งนี้ก็มีเยอะนะคะ ฝั่งนี้ก็มีเยอะนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ได้แล้วนะคะ ค่ะขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะทุก ค่ะมีทั้งน้ำมีทั้งอะไรนะคะ แม่ค้านะคะโรงทานหน้าตาน่ารักมากๆเลยนะคะ เยอะมากเลยนะคะนี่ค่ะต่อคิวเอาเนาะโอ้ต่อคิวนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ
กลับแล้วเหรอ
เป็นระเบียบจริงๆนะคะ
มอเกษตร
จากมอเกษตรเหรอคะ
เกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนคร ดูหน้าตาสาวๆทั้งนั้น
งามจริงๆนะคะเนาะได้บุญได้กุศลเนาะได้มาทำโรงทานโอ้โห ให้ทุกคนได้กินกัน
อันนี้กาแฟอันนี้กาแฟ อันนี้ก็เป็น FC เราเนี่ย
ไม่ตรงที่ว่ามีน้ำชาเขียวเนี่ย
ใช่ใช่
นี่นะคะ โอ้ คึกคักคึกคืนนะคะเยอะมากเลยนะคะ เนาะ ไม่เคยเห็นนะคะงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนาะ นะคะ พี่ลาวันแล้วก็คุณอนุวัฒน์นะคะยืนอยู่ตรงนู้นเนาะ นี่เรียงแถวกันนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะโรงทานมีทั้งตำมะละกอมีทั้งน้ำนะคะน้ำจะมีเยอะมากเลยนะคะ FC โรงทานนี้จาก FC เรานะคะ FC นะคะ น้ำปานะนะคะวัด ธนารามโอ้นี่นะคะ FC อ่านเอาเด้อ อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะคะ FC เป็นโรงทานนะคะเยอะมากเลยเนาะ โรงทานนะคะเดี๋ยวแม่ถินกินน้ำก่อนเนาะ นี่ก่อนเด้อค่ะ FC เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนเด้อ
จะหาวิธี ต้องขอถุงเขาเนาะ
โอ้มากมากเลยนะคะ รอนะคะคนเยอะนะคะต้องยืนรอค่ะ FC
ฝากแน่ หาถุงใส่
เยอะมากเลยนะคะ FC เราก็ได้มาอยู่ที่นี่กันแล้วนะคะ ได้เป็นบุญเป็นกุศลนะคะที่ได้มาร่วมงานนะคะ เราก็คงจะได้กลับกันแล้วเนาะ
อยากจะร่วมทำบุญด้วยได้ไหมสัก100 นึง
มานี่ถือกล้องให้มา
ถือกล้องถือกล้อง
นี่นะคะคุณอนุวัฒน์ก็ได้ร่วมทำบุญนะคะ
ครับจะไปไหนนะครับจะไปไหนต่อ
คุณอนุวัฒน์นะคะร่วมทำบุญอีกแล้วนะคะน้ำปานะ
ถือกล้องนะครับ โทษครับโทษครับเชิญครับ ทางไหนครับ
มานี่พี่อนุวัฒน์
โทษนะครับ ทางนี้อ่ะ โอเคครับรู้กล้องนะครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วครับ
คุณอนุวัฒน์ก็เป็นนะคะได้ร่วมทำบุญนะคะเราก็เนาะ มาด้วยกันนะคะ ได้ทำบุญก็สบายใจแล้วเนาะ
ใจตัวจะได้อ้วนใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ นี่นะคะ ได้ร่วมทำบุญแล้วก็ได้บุญได้กุศลแล้วนะ
เอ้า
กาแฟไปเอามา
ลืมไปแล้ว
ไปมาเอานี่มา
ไม่เดี๋ยวจะทำบุญที่นี่มั้ง
ไปหยิบกาแฟมาก่อน
ต้องทำบุญ
ไปทำบุญก่อนไปหยิบกาแฟมาก่อน
ไหนล่ะกาแฟอยู่
ไทยบ้านนอกก็ลงไปแล้ว โอ้คนเยอะมากเลยนะคะ
แดงชนะจะได้จะนุกหลวงพ่อ
ไทยบ้านนอกเด้อนะคะ ลงไปเอาของ โรงทาน โรงทานของหลวงปู่นะคะ นี่นะคะ คุณอนุวัฒน์ก็ลงไปทำบุญนะคะทำบุญนะคะ ร่วมกับโรงทานนะคะ ที่ ทั้งน้ำทั้งข้าวจี่นะคะ คุณอนุวัฒน์เนาะเดี๋ยวว่าจะมาทำ น้ำอีกนะคะ ตอนนี้ทำข้าวจี่แล้วนะคะ FC ได้บุญได้กุศลเยอะเยอะ โอ้เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ที่ได้มาวันนี้เนาะ
ไหนอะอยู่ไหนล่ะ
นู่นนู่น เช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะเนาะ